สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะพามารู้จักเกมผีซอมบี้ล่าสัตว์ วันนี้เราจะพามาแนะนำเกมนะ ไปดูกันเลย เป็นเกมที่น่าเล่นมากๆอีกเกมหนึ่งนะ อันดับแรกเราก็จะสุ่มเครื่องมือนะ ว่าเราจะได้อะไร จะมีขวาน มีไม้เบสบอลกำลังสุ่มนะทุกคน สุ่มมาแล้ว เราได้ไม้เบสบอล ภารกิจของเรา ก็คือต้องตีซอมบี้นะ นี่ไง แล้วก็จะมีเพื่อนมาด้วยนะ เราช่วยกันตี เรียบร้อยไปแล้ว แล้วก็ไปห้องต่อไป โอ้ มีกันหลายคน จำนวนซอมบี้ก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ เราก็ต้องตีตี ตีให้ซอมบี้ตาย เสร็จแล้วเราก็ไปห้องใหม่ โอ้ เรียบร้อย นี่ไงเพื่อนเรา โอ้ สุดยอดเลย ห้องนี้เยอะกว่าเดิม โอ้ ใช้ไม้เบสบอลตีไปเลย โอ้ย เก่งจังเลย โอ้ เพื่อน โอเค ป่ะ ไปกันต่อ อู้ไม่มี ตรงนี้ไม่มี โอ้ย นี่ไง ช่วยกัน ช่วยกัน โอ้ นี่ไงทุกคน เสร็จสมบูรณ์ แล้วก็ไประดับต่อไป ว้าว ตีตีตี นี่ไง โอ้ ซอมบี้มากันเยอะ โดนลุมเลย แต่ไม่รอด โอ้ เราเก่งมากเลย สุดยอด ห้องนี้หมด แล้วก็ไปห้องต่อไป โอ้โอ้โอ้ชุลมุนมากเลย โอ้ยโอ้ยโดนลุมไหมเนี่ย เรียบร้อย โอ้ ห้องนี้เยอะมาก โอ้ยโอ้ยสุดยอด ไม้เบสบอลพิฆาตของเรา โอ้โห ห้ามเหลือรอด นี่ง่าย โอ้ เพื่อนมาแล้ว โอ้โอ้สุดยอดเรียบร้อยทุกคน เสร็จสมบูรณ์ ระดับ1 ถึง 3ไปต่อ โอ้ไปห้องนี้ห้องนี้ โอ้ จัดป้ายจัดป้าย จิบจิบมี2-3คน โอ้ยซอมบี้2อุ้ย มันมาอีก โอ้เยอะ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 ตุยไป จัดไป นี่ไง ฟาดไป โอ้นุ่นมาอีกแล้ว โอ้ยโอ้ยจัดป้าย จัดป้าย เพื่อนมาอีกทาง เรามาอีกทาง ตีเข้าไปตุยมาแล้วทุกคน นี่ไงช่วยเพื่อนด้วย เรียบร้อย ไปไปไปกัน นี่ เอ้ย เสร็จอีกแล้วทุกคน เสร็จสมบูรณ์เราก็จะระดับต่อไป โอ้ ตอนนี้ระดับ2ตีตีตีโอเค ผ่านไป โอ้โห มันอัปเกรด ซอมบี้ ซอมบี้น่าจะเก่งขึ้น ระดับ2แล้ว โอ้ย โอ้ย เป็นไรเนี่ย อ้าว ตีตีตี โอ้ เพื่อนมาช่วยด้วย เกือบไม่รอดแล้วเรา ไปกันต่อ ไปเลยเพื่อน เอ้ย สุดยอด เสร็จอีกแล้วทุกคน เรียบร้อยอีกแล้ว มันสนุกตรงที่เราต้องออกกำลังกาย ได้ต่อสู้กับซอมบี้นี่แหละ มันก็จะมีแบบระดับไปเรื่อยๆ เราก็ต้องตีซอมบี้ไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเราพลาดท่าโดนซอมบี้เราก็จะตุยนะทุกคน เพราะฉะนั้นเราต้องตีให้เก่งๆ ไปแล้วไปแล้วระดับต่อไป ไปห้องต่อไปไปเลยไปเลย โอ้มันมากันใหญ่เลยโอ้ยโดนลุมโดนลุมเพื่อนช่วยด้วย โอ้ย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  อะไรเนี่ย อาจจะตุยไหมเนี่ย โอ้ โอเค ดีนะมีเพื่อน แล้วก็จะมีคู่หูบัดดี้ช่วยกัน ว้าว โอ้เป็นไงเพื่อน โอเคไหม โอเคปะไปต่อ โอ้โห มันเยอะมาก โดนลุมเลย โอ้โอ้โอ้ my god เรียบร้อยอีกแล้ว เสร็จไปอีกระดับทุกคน แล้วก็ไประดับต่อไป โอ้ยโอ้ยโอ้ย ถึงจะเยอะแต่ว่ามีปัญหา เพราะเราช่วยกันนะ สามัคคีคือพลัง โอ้โอ้เลือดกระจาย โอ้ยฟาดไปเลย โอ้ยเพื่อนมาช่วย โอ้สุดยอด ไปต่อไปต่อ โอ้ ห้องนี้ อุ้ยอุ้ย มันทยอยมาเรื่อยเลยนะซอมบี้ โอ้ยฟาดไปเลย ตีนไปเลย นี่แน่ นี่แน่ โอ้ยมันตีเราคืน อุ้ยนี่เอาคืนเอาคืน เสร็จไปแล้วแก โอ้ห้องนี้เยอะมากเลย ช่วยเพื่อน เพื่อนเก่งมากเลยเอาไปต่อ โอ้ยจัดการโดนลุม โอ้ยโอ้ยโอ้ย เราโดนลุม อุ้ย แต่รอดมาได้นะทุกคน โอ้ห้องนี้ยิ่งเยอะ โอ้โอ้โอ้สุดยอด จะรอดไหมเนี่ย อุ้ยอุ้ยฟันไป โอ้ยเจ๋ง ไปกันต่อ ห้องนี้ โอ้ไม่มี ว่างเปล่า อุ้ยทางโล่ง ไปเลยไปเลย โอ้มันอยู่ตรงนี้ จัดการ โอ้ฟาดฟาดอุ้ยอุ้ย มันก็ตีคืนได้นะซอมบี้ มันก็สู้เหมือนกันนะอุ้ยอุ้ย เรียบร้อยตายหมดแล้วทุกคน เราก็จะไปอีกระดับ ระดับ3 อู้อู้ จัดการฟาดมันฟาดมันอุ้ยอุ้ย เพื่อนมาช่วยด้วยโอ้มันเหมือนค้างคาวเลยโอ้ซอมบี้น่ากลัวจังเลยโอ้โอ้ระวังอย่าพลาดท่านะทุกคน มันงั้นมันกัดตุย โอ้ย my god อุ้ยอุ้ยลุมลุม ตะลุมบอล โอ้ นี่แน่เรียบร้อย ตุยหมดยังเป็นไงเพื่อนโอเคไหม โอ้โอ้ไอ้นี่มันเหมือนค้างคาว ตีมันตีมันอุ้ยอุ้ย จัดมัน โอ้ไปต่อไปต่อมันเหมือนเป็นห้องตาข่ายเหมือนบนดาดฟ้าเลยทุกคน อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยเยอะเลยโอ้จัดมันจัดมันโอ้ยโอ้ยโดนลุมโดนลุมโดนลุมห้ามพลาดท่านะเราตีเข้าไปโอ้ยห้องนี้ยิ่งเยอะโอ้ยจัดไป ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวา โอ้มันเลย มันเลยตายหมดยัง โอ้ เออจิบจิบเอ้ยอย่ารีบมาสู้โหไอตัวเหมือนค้างคาวมันอยู่ตรงนี้ ฟาดมัน ดิว มันเก่งมากเลยนะเนี่ยโอ้ย โอ้ยมันมีหลายตัวโอ้ยทุกคนโอ้ย ซ้ายขวาโอ้ยถอยดีกว่า ไปดีกว่าเอ้ยทำไมเปิดไม่ได้ เงี้ยวต้องไปทางเดิมเหรอ เปิดประตูไม่ได้ เอ้ยเพื่อนอยู่นี่ มาเร็วมาเร็วเปิดประตูไม่ได้ไปแล้ว เปิดได้แล้วเย้ เฮ้ยมันมากันแล้ว จัดเลยจัดเลย นี่นี่นี่ นี่แน่นี่แน่ โอ้โหไม้เบสบอลไม่ธรรมดานะทุกคน ไม่ใช่ไม้เบสบอลธรรมดาแต่มันมีหนามแหลมๆ ฟาดทีนี้โอ้โหไม่ตายก็สลบ โอ้โห ฟาดไปฟาดไป โอ้โหอันนี้อะไรเนี่ย มันเป็นหีบอะไร ต้องไปทางไหนเนี่ยต้องไปทางไหนเพื่อนซ้ายขวาออกด้านนี้ เอ๊ะอันนี้คืออะไร เป็นลานอะไรตัวเฮด เอ๊ะเฮ้ยซอมบี้มันมาจัดการ ฟาดไปฟาดไปฟาดฟาดฟาดโอ้ โอ้มันมาเรื่อยๆเลยโอ้มันมาจากไหนเนี่ยโอ้มันมายังกับมดโอ้ my god my god โอ้ยโอ้ยเราจะสู้มันได้ไหมเนี่ยเราจะไหวไหมเนี่ยโอ้ยมันมาแบบไม่จำกัดโอ้โหทุกคน มันมาเยอะมากโอ้เพื่อนช่วยด้วย โอ้ยโอ้ย โอ้ยเราจะรอดไหมเนี่ยโอ้ยโอ้ยมันมายังกับมดโอ้ยสุดยอดโอ้ยเพื่อนมาช่วยด้วยโอ้โหโอ้ตะลุมบอลกันใหญ่โอ้ยโอ้โห โอ้โอ้ มันเลยทุกคนอุ้ยมันมาเรื่อยๆอู้ มันมาเป็นสายอย่างขมดเลยนะเนี่ย อะไรเนี่ย จัดการมันนี่แน่นี่แน่นี่แน่ฟาดไปฟาดไป โอ้ยฟาดไปนี่ฟาดไปฟาดไปเรียงหน้ากระดานมาเข้าแถวมาเข้าแถวมา นี่นะนี่ไงจัดการจัดการ จัดการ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  มาอีกไหม มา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 มันกำลังมันมา มาเลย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 เข้าคิวมา อ๋อถอยดีกว่า มากันเยอะจัด อ๋อเดี๋ยวพลังงานเราหมดโอ้โห มันเยอะมากทุกคนมาแบบ infinity โอ้โห ตายแน่เราอุ้ยเราจะรอดไหมเนี่ย สู้สุดใจโอ้ตะลุมบอลกันใหญ่โอ้ ฟาดไปฟาดไปฟาดไปยังไงก็โดนมันเยอะจัด อุ้ยอุ้ยอุ้ยเพื่อนอยู่ไหนอุ้ยเพื่อนรอดไหม มันตายหมดทุกคนเจ๋งไปแล้วโอ้ยมันยังมีมาอีก โอ้โหมันเยอะจัดจริงๆโอ้ย my god ทำไมพวกเธอเยอะขนาดนี้เนี่ย อู้มันมีตัวใหญ่มาโอ้ยน่าจะเป็นหัวหน้ามันแน่เลยโอ้ โอ้ สู้มันไหวไหมเนี่ยเอ้ยจัดไปจัดไปฟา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 ด เพื่อนเรามาช่วยด้วย จัดไปโอ้ยโดนลุมอุ้ยซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาโอ้ย ตะลุมบอลกันใหญ่เลยทุกคนโอ้ ตุยกันหมดไหม จัดไปจัดไปจัดไปฟาดไปฟาดไป ฟาดไปโอ้โอ้มาเรื่อยๆโอ้เมื่อไหร่มันจะหมดเนี่ยตายแล้วโอ้ย my god อุ้ยอุ้ยโดนลุมโอ้ สู้สุดใจ สู้กลับไป สู้ไม่ถอย เก่งอยู่แล้ว โอ้ยมาอีกโอ้โหโอ้โหโอ้โหฟาดไม่ยั้งฟาดไม่ยั้ง โอ้ย ตีตีตี เลือดกระจายโอ้โห ไอเหมือนค้างคาว มันตามมาถึงนี่ จัดไปจัดไปเรียบร้อย มีอีกไหม นี่ไงเพื่อนเรา มันตายหมดแล้วเพื่อน เพื่อนโอเคโอเค เอ้ยยังเหลือตัวหนึ่ง เฮ้ยมีฮอมารับว้าว เราชนะแล้วทุกคนมีฮอมารับเราด้วยเรารอดแล้วเก่งมาก ไปแล้วนะบ๊ายบาย